They ready? They get fast.
How low the plane is?
สวัสดีค่ะ น้อง Cool Kids USA นะคะ วันนี้ก็ยังตะลอนเที่ยวแถวรอบนอกเมืองหลวงของอเมริกานะคะ ก็คือเวอร์จิเนียนะคะ เราก็มาเที่ยวเล่นนะคะ ดู Airplane Park กันนะคะ แบบว่าลูกชอบนั่งดู airplane ทั้งวัน ลูกชายก็ฝันอยากจะเป็น pilot นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นกัปตัน ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวอีกสักพักเขาจะเปลี่ยนใจอยากเป็นอะไรต่อไปนะคะ ชอบอเมริกาจังเลยอ่ะ ดูเขามี park มีที่ให้เด็กเล่นเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ ทุกที่ที่ไป นี่นะคะ เราก็จะมองหาสถานที่ทำให้ลูกของเรานี่นะคะ
Here's our little girl.
สนุกมีความสุข
Here she come. มาแล้วค่ะปั่นจักรยาน
อันนี้ก็พาไปปั่นจักรยานแถวใต้ไฮเวย์นะคะ <laughs> คือมันก็จะสวยงามไปอีกแบบอะ เขา เขาจัดไว้ดีมากเลยค่ะ ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยว่ามี park แล้วก็สถานที่เล่นของเด็กๆนี่นะคะ ใต้ไฮเวย์เรามาดู First Lighthouse กันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมี First Stone นะคะ ที่ประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันนี่นะคะ วาง stone ไว้เพื่อเป็นเขตแดนของวอชิงตันดีซีนะคะ ตรง Lighthouse ตรงนี้ แล้วมองไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นฝั่งของวอชิงตันดีซีสวยงาม เรามาตอนเย็นพอดีนะคะ ปั่นจักรยานรอบๆแถวสวนสาธารณะตรงนี้
Nice. How many miles you guys ride a bike?
Hey, Elijah, let's show Mom the lighthouse. Let's go. Mom's gonna chase you. Lighthouse. Let's go.
เช้าของอีกวันนะคะก็ข้ามมาอีกฝั่งค่ะ จอร์จทาวน์นะคะ อยู่ฝั่งวอชิงตันดีซี แล้วเมืองนี้ก็จะมีชื่อในเรื่องของ Georgetown University นะคะ ก็เป็น University เก่าแก่ที่สวยงามมาก อันนี้เป็น downtown ของ Georgetown นะคะ แล้วก็ Riverfront เดินไปเดินมานะคะ ก็เจอสถานกงสุลไทยในอเมริกานะคะ Royal Thai Embassy นะคะ ที่ ดี ซี เนี่ยเขาก็จะมีสองที่นะคะ ตรงที่เราเจอเนี่ยเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับทางด้านกระทรวงวิทยาศาสตร์ การเกษตรอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ เขาจะดูแลทางด้านนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปแจ้งเกิดหรือว่าทำพาสปอร์ตต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ ดี ซี แต่ก็
What is this?
ใกล้ๆกัน ค่ะ
Oh, I can stay but Oh, okay. Somebody else how guy no trespassers. Come on. Go on, stay here, stay here, stay here. Let mommy go first. Stay there, stay there. It's cute. Come on, princess.
Hey, walk up left.
นี่ไงคะ Georgetown University ต้องมาเยี่ยมมาให้เห็นสักครั้งหนึ่งนะคะอ่า รู้สึกว่า สี่ ปีที่แล้วพี่ชายมาจากเมืองไทย เขาก็อยากมาเที่ยวตรงนี้ เราก็เขามาเที่ยวคนเดียว เราไม่ได้พาเขามา เพราะว่าลูกยังเล็ก ตอนนี้ก็เลยเดินตามรอยพี่ชายมานะคะ อยากจะมาเห็นว่าเป็นยังไง เที่ยวเสร็จแล้วน้อง Cool Kids U S A ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Elijah, stay here.